ดอกนี้ โอ้โห แข็งโป๊กเลยค่ะ ขาก็ยาว <laughs> นี่ แน่นปึกเลยนะคะ โอ้ มา โอ้โห ทุกคนดู สามดอกนะคะ ทุกคนก็เดินดูเรื่อยๆ เด็ดไปเรื่อยๆก่อนนะคะ มาดูสำรวจ อืม ดอกนี้รอดนะคะ ขาแข็ง หัวแข็งค่ะ เป็นเห็ดผึ้งขาลายหัวสีน้ำตาล รุ่นนี้ขาจะยาวหน่อยนึงนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ทักทายจากเมย์ที่ประเทศนอร์เวย์นะคะ ตอนนี้เมย์ก็อยู่ในป่าแล้วนะคะ ทุกคนเป็นป่าหลังโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าเราจะได้กี่ดอกไปเลยค่ะ ดอกแรกของวันนี้ค่ะทุกคน <laughs> ทางเข้าป่าเลยนะคะ เป็นเห็ดผึ้งขาลาย เข้าไปอีกหน่อยหนึ่งคน อึ๊บ โอ้โห ทุกคน ได้มาแล้วค่ะ อุ้ยเป็นเห็ดผึ้งขาลายทางเข้าเลยนะคะ เพิ่งจะมาถึงทางเข้าป่าค่ะ โอ้สวยมากค่ะทุกคนดอกนี้ ไม่ไกลกันมากทุกคน โอ้ จะรอดไหมเนี่ยหัวนิ่มๆ อ่ะขาก็นิ่มนะคะ มั่นใจนะคะว่าไม่รอดนะดอกนี้เห็นไหม เรียบร้อยค่ะทุกคนตอดไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งขาลายหัวสีน้ำตาลค่ะทุกคนอ่ะ เอาน้องไว้ที่เดิมค่ะทุกคน เจอเห็ดผึ้งขาลายอีกแล้วค่ะทุกคนมาดูดอกนี้ โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวนะ โอ้โห ดอกนี้ต้องพูดเลยนะคะว่า body มันให้อ่ะค่ะ ขาก็ยาว <laughs> ขายาวจริงๆค่ะเห็ดผึ้งขาลายดอกนี้ เจอเห็ดผึ้งขาลายอีกดอกนึงแล้วค่ะอ่ะบังกล้อง ยังไม่ได้แต่งขาน้องเลยนะคะ ทุกคนก็เดินดูเรื่อยๆ เด็ดไปเรื่อยๆก่อนนะคะ มาดูสำรวจ อืม ดอกนี้รอดนะคะ ขาแข็ง หัวแข็งค่ะ เป็นเห็ดผึ้งขาลายหัวสีน้ำตาล รุ่นนี้ขาจะยาวหน่อยนึงนะคะ สวยเลยค่ะ เจอเห็ดผึ้งขาลาย สองดอกค่ะทุกคนแล้วแบบขึ้นอยู่ตรง โขดหินเลยนะ มา มาดูดอกนี้ โอ้โห แข็งโป๊กเลยค่ะ คือ อ่ะรอดนะเมียหาที่วางก่อน อันนี้อีกดอกหนึ่งค่ะ โอ้โห ขาก็ยาว <laughs> นี่ค่ะทุกคนโอ้ยอย่างสวยอะทุกคนสองดอกนะคะ โชคดีมากๆเลยค่ะ เห็ดผึ้งขาลายสามดอกเลยค่ะ หมวกสีส้มหนึ่ง แล้วก็เห็นไหมอีกสอง มา ไล่เด็ดกันเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวนะ โอ้โห แน่น แน่นปึกเลยนะคะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ เห็นไหมทุกคน ขึ้นแบบคู่เลยนะคะ โอ้ มาดึงเลย โอ้โหทุกคนดู สามดอก ยังสวยเลยค่ะ เจออีกหนึ่งดอกแล้วค่ะ แฟนเมสกันเห็นแต่ เขาอยากดึงนะคะให้เขาดึงดอกหนึ่งอ่ามีเคาะด้วยทุกคน เป็นเห็ดผึ้งขาลายหมวกส้มนะคะ อ่ะเอา โอ้โห เด็ดหักค่ะ เนี่ย สวยมากๆเลยค่ะ ใช้ได้อยู่นะคะพอเวลาไปแต่งต้มก็ปอกตรงนี้ออกนะคะอันนี้เป็นหมวกส้มค่ะทุกคน เห็นแต่หัวค่ะทุกคน แต่ก็มั่นใจนะ ว่าใช่นะคะโอ้โห หัวนิดเดียวมาดูขาค่ะ อ่ะโอ้โหทุกคน เห็นแต่หัวแต่ขาแต่ตัวน้องนี่แบบ ปุกลุกนะคะ ตะมุตะมิ <laughs> น่ารักมากเลยทุกคน เมย์เดินมาไม่เห็นแต่หัวนะคะลองมาดูใกล้ๆเอ้าใช่จริงๆด้วยนะคะเห็ดผึ้งขาลาย ตะมุตะมิน่ารักเลยค่ะทุกคน มาช้าเกินไปค่ะทุกคนดูดอกนี้ <laughs> เป็นเห็ดผึ้งขาลายนะคะแล้วแบบ โอ้โหบานนะคะแต่จะเด็ดให้เพื่อนๆดู มั่นใจค่ะ <laughs> ว่าแก่นะคะทุกคนอึ๊บ นั่น แก่แล้วจริงๆด้วยค่ะมาช้านะคะแต่ว่าเก็บมาให้เพื่อนๆดูอ่ะเอาน้องไว้ตรงนี้ค่ะทุกคน ทุกคนดูดอกนี้ค่ะ โอ้ ใหญ่มากนะคะ เป็นเห็ดผึ้งขาลายทุกคนแต่ว่าแม่ว่าแก่แล้วแต่ว่าเก็บมาให้เพื่อนดูนะคะเสียงดังหน่อยนะ ทุกคนดู <laughs> ดอกใหญ่มากๆเลยค่ะ แก่แล้วค่ะเก็บมาให้ดูเมมาช้าไปนะคะ แต่ใหญ่มากๆเลยค่ะ เห็ดผึ้งขาลายค่ะทุกคนไม่ใช่ดอกเดียวนะ สองดอกค่ะ เดี๋ยวจะดึงให้ดูเลยนะคะ อ่ะโอ้ ออกมาแล้วค่ะ นี่ โอ้ทุกคน อย่างสวยเลยค่ะนี่ ขึ้นคู่เลยนะคะสวยมากแล้วแบบ อ่อนมากเลยค่ะสองดอกนี้คือ รอดนะคะทุกคนโอ้สวยจริงๆเลยอยากให้เพื่อนๆเห็นนานๆค่ะ เห็ดผึ้งขาลายค่ะทุกคน อีกแล้วค่ะทุกคน อ้าวขึ้นมาเลยขึ้นมา <laughs> เดี๋ยวทุกคนติดอะไร ติดอะไร อ่ะนี่ค่ะ เห็ดผึ้งขาลายโห ไซส์นี้เมย์จะบอกเลยนะคะว่าแกงอร่อยมาก หัวตะมุตะมิน่ารักมากเลยค่ะโอ้โห อ่อนมากเลยนะคะ มาลุ้นดอกนี้กันค่ะทุกคน ว่าจะรอดไหม โอ้ แข็งอยู่นะคะ เห็ดผึ้งขาลาย พันนาน สวยค่ะ ดอกนี้รอดนะคะอ่ะขอสำรวจหมวกแข็งนะคะ ใช้ได้เลยค่ะ ไปกันต่อค่ะทุกคน เห็นกันหรือยังคะทุกคน ดอกเนี้ย เมย์การันตีได้เลยนะคะ ว่าสวยค่ะทุกคน ไซส์น่ารักมาก ดึงค่ะ เจออีกก็เก็บอีกค่ะ โอ้โห ไซส์มินินะคะ โชคดีมากๆเลยค่ะ ขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขาอีกแล้ว ดอกนี้คือสวยจริงๆค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่รับชมจนจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดแชร์นะสำคัญมากเลยค่ะ แล้วเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ